สาธิตนะคะ การกัวซาแมวนะคะ เนี่ยในเรื่องการกัวซาแมวนะคะจะช่วยทำให้แมวเนี่ยมีสุขภาพกายแข็งแรงสมบูรณ์เลือดลมไหลเวียนสะดวกค่ะ ดูอย่างแมวตัวนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวดูนะคะเนี่ยแขนขาเนี่ยนะคะจะกางออกมาโดยอัตโนมัติเลยเพราะอะไรคะเพราะมันสบายค่ะ เดี๋ยวดูนะคะเราเริ่มจากขาหน้าซ้ายกันนะคะ ดูสีหน้าค่ะดูสีหน้าดูสีหน้าซูมซูมเลยค่ะซูมมาที่หน้าเขาหน่อยค่ะ เกาคางทีเนี่ยฟินฟิน ฟินสุดๆเลย เดี๋ยวดูขาหน้าขวานะคะขาหน้าขวา เราจะทำการ กวักเส้นเขาเรียกว่ากวักเส้นค่ะนี่เราจะทำการถูไถมานะคะ สังเกตขาหน้านะคะ สังเกตขาหน้านะคะอุ้ยทำอะไรก็ไม่ว่าเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะมันสบายค่ะมันสบาย เดี๋ยวจะเงียบๆก่อน เขาบิดที่เกียจนิดนึงเห็นไหมคะโอ้โหท่าเทิร์นกลางนี่โหเซ็กซี่สุดๆเลยแต่ขอบอกนะคะว่าตัวนี้นะคะ ตัวผู้นะคะมีจุนจู้นะคะเห็นไหมคะมาซูมที่จุนจู้เลยค่ะจุนจู้เห็นไหมคะจุนจู้เล็กๆนี่จุนจู้จุนจู้อะดึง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 อะดึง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  คราวนี้เราจะมาเริ่มที่ขาหลังแล้วนะคะ ขาหลัง โอ้ยขนาดเป็นเจ้าของมันนะคะนี่ยังอดขำไม่ได้เลยค่ะดูท่าเซ็กซี่สุดๆเลย
ยังไม่ตายนะคะ ขอดูหน่อยนะ
อันนี้คือแมวเป็นนะคะ ไม่ใช่แมวตายนะคะ ไม่ได้มีการโดนวางยาแต่อย่างใดนะคะ
ยังไม่ตายค่ะยังไม่ตายค่ะ
เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมแมวตัวผู้ถึงมีนม เห็นไหมคะเนี่ยนมเป็นดวงดวงเลยเห็นไหมคะ นมเป็นดวงเลยค่ะเนี่ยนมเป็นดวงเขียนนะมีการกระสั่นด้วยนะคะมีกระตุกนิดๆหน่อยๆนะคะ โอ้โห นี่เห็นปุ๊บนี่อยากเกิดมาเป็นแมวเลยนะคะเนี่ยแบบ มันจะสบายไปไหนคะเนี่ยโห นอนๆอยู่ก็มีคนมาถูไถมีคนมาลูบไล้มีคนมาเกาให้โอ้ยเนี่ยบิดปุ๊บเนี่ยสบายเขาละค่ะสบายเขาค่ะ เราจะทำคันไหนอีกทีนะคะโอ้ โหงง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  กลาง พอแล้ว